สอกลายเป็นเรื่องโอละพ่อทำเอานักเสี่ยงโชคเสียศูนย์ไปตามๆกันเมื่อนายวรพลพ่อค้าเพื่อนร่วมตลาดนัดออกมาแฉครูหนุ่มกุเรื่องสร้างกระแสร่อนเจอทองขึ้นมาเองหวังอยากเป็นคนดังชั่วข้ามคืนแถมเคยอ้างเป็นหมอเจ้าของกิจการหวยก็เคยถูกได้เป็น10 ล้านจี้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง นายวรพลกล่าวอีกว่าตนคิดว่าเขาสร้างกระแสขึ้นมาเองไม่ได้ร่วมมือกับใครที่สร้างกระแสมโนขึ้นมาเองเพื่อเงินชื่อเสียงอยากให้คนยกยอว่าเขาเป็นคนเจอสมบัติเอาจริงๆแล้วถ้าเขาร่อนได้จริงๆเขาจะมาประกาศลงเฟซบุ๊กทำไม สู้แอบพาครอบครัวตนเองมาร่อนไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องมาแบ่งกับใครและพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดรู้จักนิสัยเขาดีว่าเขาชอบสร้างกระแสสร้างสถานการณ์ขึ้นมามากมายเท่าที่ตนรู้จักเขามีแค่อาชีพเดียวคือค้าขายแต่เขาชอบพูดเว่อร์ว่ารวยถูกหวยเป็น10 ล้านบ้างละคือต้องการให้คนมาสนใจเขาอยากให้วิเคราะห์ให้ดีๆคนเป็นร้อยๆไปร่อนทองทำไมไม่มีใครเจอทำไมมีแต่เขากับน้องผู้หญิงที่เขาแนะนำให้ไปหาตรงไหนถึงเจอเหมือนเขาเตรียมการไว้ก่อนแล้วส่วนคนอื่นหาร่อนกันทั้งกลางวันกลางคืนยังไม่มีใครเจอสักคนและที่เจอก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นทอง